สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วนะคะการดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ อยากจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ได้รับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุม ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม โดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ว่าในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะต้องบอกก่อนเลยว่าในวันที่ สามสิบ มีนาคม ดาวพระราหู ดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณจะทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษแล้วนะคะ ก็จะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะ อยากจะบอกชาวลัคนาราศีกุมอย่างนี้ค่ะว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรทับดวงชะตาของคุณ ซึ่งในวันที่ สิบห้า มีนาคมเนี่ยดาวพระอาทิตย์ก็จะย้ายออกแล้วเข้าสู่ราศีมีน ก็จะเป็นจังหวะที่ดีมากๆสำหรับตัวคุณเลยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุม ถือว่าเกิดมหาโชคมหาเฮงต่อตัวเองอย่างมากเลยทีเดียวค่ะดาวพระอังคาร ดาวพระศุกร์ และดาวพระเสาร์ โคจรอยู่ร่วมกันที่เรือนวินาศนะคะ อาจจะมีบางเรื่องที่คุณจะต้องระมัดระวัง รอบคอบในการใช้ชีวิตนะ ก็จะมีผลที่ดี ความเสียหายจะลดน้อยถอยลงนั่นเองค่ะ เริ่มต้นนะคะ สมัยขอเริ่มที่เรื่องของการงานก่อนนะดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสโคจรทับดวงชะตา การงานของคุณจะเกิดสัมพันธ์ที่ดี มีเกณฑ์ได้เจอเครือข่ายใหม่ๆนะคะ ได้รับความช่วยเหลือจากคู่ค้า คู่สัญญา คู่ partner เป็นอย่างดี คุณจะหยิบจับทำอะไรใหม่ๆในช่วงเดือนมีนาคมนี้ จะได้รับการตอบรับ มีคนรอบข้างช่วยเหลือเกื้อหนุน แล้วก็มีเกณฑ์ราบรื่น มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ อุปสรรคใดๆที่เข้ามานะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะชนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะผ่านไปได้ดีค่ะ ดาวพระอังคาร ดาวพระศุกร์ และดาวพระเสาร์ อย่างที่สมัยบอกว่าได้มาเจอกันที่เรือนวินาศก็จริงนะคะ แต่ดาวพระอังคารได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะ ในการมาครั้งนี้คุณจะมีพลังในการต่อสู้ แต่ลักษณะของการต่อสู้เรื่องงานคุณอย่าพยายามออกสื่ออย่าพยายามออกหน้าออกตามากให้วางแผนอยู่เบื้องหลังใช้กลยุทธ์ใช้วิธีการใช้การคิดการปรับแผนงานอยู่เบื้องหลังอย่าพยายามไปบู๊เองจะดีที่สุดคุณลองเอาคำเหล่านี้ไป adapt ใช้กับชีวิตประจำวันของคุณไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณนะคะจะมีเกณฑ์สำเร็จอย่างแน่นอนค่ะชาวลัคนาราศีกุมเป็นคนที่มีความสามารถเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้สมัยมองว่ามีเกณฑ์ที่ชาวกุมจะได้โปรเจกต์ใหม่จะได้โปรเจกต์ใหญ่เข้ามาทำอย่างแน่นอนค่ะมีโอกาสที่จะได้ย้ายแผนกย้ายตำแหน่งย้ายสาขาย้ายสถานที่ทำงานหรือย้ายที่อยู่อาศัยชั่วคราวด้วยเช่นเดียวกันนะดาวพระอังคารและดาวพระเสาร์นะคะมาโคจรอยู่ร่วมกันแบบนี้การโยกย้ายอาจจะเกิดปัญหาอาจจะมีความติดขัดเข้ามาเพราะทั้งสองดาวนี้เป็นดาวคู่แตกหักนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของเอกสารต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาอย่าไว้ใจใครให้มากและอย่าไปยึดติดคำสัญญาของคนอื่นในช่วงที่ตัวเองต้องโยกย้ายหรือมีการปรับเปลี่ยนแผนงานต่างๆพยายามจัดการด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะคะชาวลัคนาราศีกุมต้องรู้จักวางแผนให้ดีนะดาวคู่ศัตรูยังโคจรร่วมกันอยู่ที่เรือนวินาศอยู่เพราะฉะนั้นการทำอะไรอย่าเปิดเผยมากค่ะมาเจอกันที่เรือนวินาศวินาศหมายถึงเบื้องหลังวินาศหมายถึงแตกพังเสียหายนะคะอย่าเปิดเผยมากจะดีที่สุดคุณมีไอเดียเรื่องงานคุณมีความคิดอะไรเจ๋งๆเก็บไว้ก่อนนะมีเอ่อมีเกณฑ์ที่จะถูกลอกผลงานมีเกณฑ์ที่จะถูกก๊อปปี้งานก็เป็นไปได้นะคะอีกประการหนึ่งค่ะชาวลัคนาราศีกุมคุณจะมีคนที่คอยช่วยเหลือคุณแบบลับๆค่ะคุณจะมีเกณฑ์ได้เจอกับบุคคลหนึ่งที่เขาสามารถที่จะให้การเกื้อหนุนสนับสนุนคุณโดยที่เขาไม่ต้องการที่จะเปิดเผยว่าเขาช่วยคือเขาให้ช่วยเขาต้องการช่วยคุณอยู่เบื้องหลังมากกว่าประมาณนี้ค่ะเหมือนกับคนที่ ปิดทองหลังพระอะค่ะเขามาช่วยคุณในลักษณะนั้นนะคะซึ่งถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมจะได้เจอกับเครือข่ายใหม่ๆช่วงนี้หัวสมองดีไอเดียดีโลดแล่นมากๆเลยคุณจะวางคิดเอ่อคุณจะวางแผนคิดหรือทำอะไรลงมือหยิบจับอะไรมันจะมีมุมที่ดีการตัดสินใจของคุณก็จะถูกต้องมากยิ่งขึ้นมีเกณฑ์ได้ปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆมากมายในชีวิตนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในเดือนมีนาคมนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเดือนที่คุณค่อนข้างยุ่งนะแต่จะสามารถจัดการสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีระมัดระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านผู้ใหญ่ที่ทำงานหรือลูกค้าที่มีอายุมากกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องรอบคอบในเรื่องของคำพูดคำจาระมัดระวังที่จะมีข้อพิพาทหรือปากเสียงกันได้ค่ะหรือถ้าท่านใดไม่ได้มีเรื่องราวข้อพิพาทหรือมีปากเสียงกับผู้ใหญ่ก็อาจจะมีเรื่องราวของการซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถเกิดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะมาพิจารณาที่เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกุมกันบ้างนะถือว่าในเดือนนี้โดดเด่นมากๆค่ะแน่นอนเลยดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนลาภะได้โคจรทับดวงชะตาเกิดของคุณและยังมาอยู่ร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินจากคนรักคู่รักคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner ได้เงินจากเพศตรงข้ามมีความโชคดีทางการเงินมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภผลทางการเงินเข้ามาค่ะหรือไม่เช่นนั้นคู่ของคุณหาเงินได้แล้วคุณก็ได้รับผลพลอยได้ตรงนั้นใครไม่มีคู่ก็อาจจะเป็นในลักษณะที่คุณพ่อคุณแม่หาเงินได้มากขึ้นในช่วงนี้แล้วเรายังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่เราได้รับผลพลอยได้ตรงนั้นก็เป็นไปได้นะคะพอคุณแม่เอ่อพอคุณพ่อคุณแม่หาเงินได้มากขึ้นเราขออะไรแล้วก็ได้เราอยากได้โทรศัพท์ใหม่เราอยากได้ iPad ใหม่ก็มีเกณฑ์ได้หรือท่านอาจจะให้เงินคุณใช้มากขึ้นอะไรในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะชาวลัคนาราศีกุมยังมีเกณฑ์ที่จะได้โชคฟลุกฟลุกทางการเงินด้วยค่ะในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมีมุมที่ดีเกิดขึ้นต่อตัวคุณนะแน่นอนเลยดาวการเงินทับตัวดาวลาภะทับตัวสิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนโชคเกี่ยวกับคู่ไม่ว่าจะเป็นคู่รักคนรักคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner เป็นอายุเขาเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาแบบนี้ก็ได้นะคะจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะและไม่พอเท่านั้นชาวลัคนาราศีกุมยังมีเกณฑ์ได้เดินทางด้วยจะมีโชคจากการเดินทางได้ไอเดียใหม่ๆจากการเดินทางได้เจอกัลยาณกัลยาณมิตรที่ดีระหว่างการเดินทางค่ะคุณจะคุยจะเจรจาผลประโยชน์ทางการเงินในช่วงนี้สามารถที่จะคุยได้นะคะมีโอกาสราบรื่นมีโอกาสสำเร็จนั่นเองค่ะแต่รายจ่ายของคุณยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มากอยู่นะมีรายจ่ายจุกจิกเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินมีรายจ่ายจุกจิกเกี่ยวกับคนรักคู่รักมีรายจ่ายจุกจิกไปในเรื่องของสุขภาพและการเดินทางค่ะการใช้จ่ายเงินนะคะคุณควรจะวางแผนให้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเพื่อจะได้ไม่กระทบต่อด้านอื่นๆของคุณนะคะจิตใจและความรู้สึกนึกคิดของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนนี้อาจจะมีมุมที่หวนนึกถึงเรื่องเก่าๆอาจจะเป็นลักษณะของการเจอเหตุการณ์บางเหตุการณ์แล้วคุณรู้สึกว่าโอ้ยเหตุการณ์ลักษณะนี้เราเคยเจอมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับคุ้นชินไปในเหตุการณ์ปัจจุบันที่ได้พบเจอหรืออาจจะเป็นจังหวะที่คุณจะได้ทบทวนเรื่องเก่าๆของตัวคุณเองว่าโอเคเราทำงานมาแล้วสามปีห้าปีหรือสิบปีเรามีอะไรเกิดขึ้นบ้างประสบการณ์ทำงานเราได้อะไรมาบ้างทักษะตรงไหนเพิ่มมาบ้างเพื่อนคนไหนที่จริงใจกับเราบ้างประมาณนี้ค่ะมันมีเกณฑ์ที่จะได้นึกถึงหรือหวนระลึกถึงความเก่าในอดีตด้วยนะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ยังโสดอยู่หรือกำลังคุยหรือศึกษาดูใจกันกับใคร มีเกณฑ์ที่จะได้เกิดความสัมพันธ์แบบลับๆ เขาอาจจะยังไม่ได้บอกพ่อบอกแม่ ยังไม่ได้บอกเพื่อนคนใกล้ตัวเขาว่าเขาคุยกับคุณอยู่ หรือตัวคุณเองนี่แหละที่เป็นฝ่ายอยากจะปิด คุณคุยกับใครสักคนนึงแต่คุณยังไม่ได้บอกใคร ศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้ต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างให้เวลากับเรื่องของงานค่อนข้างเยอะเลยนะ ต่างคนต่างมุ่งมั่นในเรื่องของการหาเงินด้วยนะคะ ก็อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีกุมว่าแบ่งเวลาให้กันและกันจะดีกว่าเนาะ แบ่งเวลาให้กันและกันบ้างลักษณะนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์และเติมความหวานให้กันและกันค่ะ แต่โดยรวมแล้วไม่ค่อยมีปัญหานะสำหรับเรื่องคู่นะ อย่างที่บอกไปดาวปัตตนิมาอยู่ร่วมกันกับดาวพระพฤหัส ซึ่งทั้งสองดาวนี้เป็นดาวคู่มิตรใหญ่อยู่แล้ว ทั้งคู่เหมือนมุ่งไปในเรื่องของการเงินมากกว่า มุ่งไปในเรื่องของการทำงาน อยากจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวกุมค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ